สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยครับผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ คลิปนี้ครับแอดก็จะพามาดูช่องจีนช่องหนึ่งครับที่ได้ทำคลิปเปรียบเทียบกองกำลังรบระหว่างประเทศไทยและประเทศกัมพูชาครับว่าอาวุธที่ทั้งสองประเทศซื้อจากจีนเนี่ยใครเหนือกว่าหรือเสียเปรียบอย่างไรครับคลิปนี้ครับผมจะใช้ผู้ช่วยของผมครับในการอ่านเนื้อหาเพื่อความรวดเร็วและกระชับครับส่วนคอมเมนต์ชาวจีนก็มีท้ายคลิปเช่นเคยครับก็ไปฟังเนื้อหากันได้เลยครับ
อาวุธจีนที่ไทยกับกัมพูชาใช้อยู่จะมีโอกาสได้ประลองกันหรือไม่ ทั้งสองประเทศต่างก็เป็นลูกค้าประจำของอาวุธจีนมาตั้งแต่สมัยก่อน ในช่วงทศวรรษ 1980 ไทยซึ่งเคยใช้อาวุธจากประเทศตะวันตก เริ่มหันมานำเข้าอาวุธจากจีน เช่นในปี 1987 ไทยซื้อรถถังรุ่น 692 จำนวน 50 คันในราคาครึ่งเดียว รถถังรุ่นนี้มีระบบควบคุมการยิงและความคล่องตัวเหนือกว่ารถถัง T5455 ของเวียดนาม ในความขัดแย้งกับเวียดนามปี 1988 ก็ทำผลงานได้ดี รถถัง 692 บางคัน ได้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร และยังคงประจำการอยู่ ส่วนบางคันปลดประจำการและนำไปจมทะเลทำเป็นแนวปะการังเทียม ไทยยังได้ซื้อรถหุ้มเกราะลำเลียงพลแบบ 85 จำนวนเกือบ 400 คัน โดยบางคันติดตั้งจรวด 30 ท่อขนาด 130 มิลลิเมตร แบบ 82 ซึ่งยังคงประจำการอยู่ และมีวิดีโอแสดงว่าถูกส่งไปแนวหน้าแล้ว คาดว่าอีกไม่นานอาจได้เห็นภาพการรบของพวกมัน ไทยยังมีปืนใหญ่แบบ 591 ขนาด 130 มิลลิเมตร จำนวน 16 กระบอก ระยะยิงกว่า 30 กิโลเมตร ซึ่งเป็นที่นิยมของกองทัพไทย แม้ปลดประจำการแล้วก็ยังนำมาใช้ในพิธีการ หลังจากอาวุธจีนได้รับชื่อเสียงเรื่องคุณภาพและราคาถูก ในปี 2016 ไทยสั่งซื้อรถถัง VT4 จำนวน 62 คัน ประจำการในกองพลม้าที่ 3 ในเขตทหารภาค 2 มีน้ำหนัก 52 ตัน ติดปืนใหญ่เรียบขนาด 125 มิลลิเมตร ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ และสามารถยิงขีปนาวุธจากลำกล้องได้ มีปืนกลร่วมแกนและป้อมปืนควบคุมระยะไกล พร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่สามารถยิงแม่นยำขณะเคลื่อนที่ VT4 ถือเป็นอาวุธหลักที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพบกไทย ช่วงหลังไทยยังได้จัดซื้อรถบดทหารราบล้อยาง VN1C จำนวน 111 คัน จัดสังกัดอยู่ในเขตทหารภาค 2 เช่นกัน ทำงานร่วมกับรถถัง VT4 รถ VN1C มีป้อมปืนควบคุมระยะไกลพร้อมปืนกล 30 มิลลิเมตร เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตร ปืนกลร่วมแกนและเครื่องยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังรุ่น Red Arrow 73D ในด้านปืนใหญ่ ไทยนำเข้าระบบจรวดแบบ WS-1B ขนาด 300 มิลลิเมตรจากจีน และผลิตเลียนแบบในประเทศในชื่อ DTI-1 จากนั้นนำเทคโนโลยีของ WS-32 มาผลิตเป็นรุ่น DTI-1G ระบบจรวดเหล่านี้ยิงได้ไกลกว่า 150 กิโลเมตร สามารถโจมตีเป้าหมายในพื้นที่ลึกของกัมพูชาได้ โดยมีความแม่นยำสูง CEP ต่ำกว่า 40 เมตรในระยะยิงสูงสุด แม่นยำกว่าขีปนาวุธบางรุ่น ไทยยังซื้อจรวดนำวิถีด้วยดาวเทียมรุ่น SR4 ขนาด 122 มิลลิเมตร ส่วนอาวุธจีนในกองทัพบกกัมพูชาเมื่อเทียบกับไทยยังล้าหลังกว่า ปัจจุบันยังมีรถถังกลางรุ่น 59 ประมาณ 50 คัน รถถังสะเทินน้ำสะเทินบกรุ่น 63 ประมาณ 20 คัน รถถังแบลรุ่น 62 และรถลำเลียงพลรุ่น 63 อีกประมาณ 50 คัน แต่ใช้มานานกว่า 40-50 ปีแล้ว และในสภาพอากาศร้อนชื้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจเสื่อมสภาพอย่างมาก อาวุธที่ใหม่กว่าของกัมพูชาคือรถลำเลียงพลแบลล้อยาง ZBO5 และรถลำเลียงล้อยางดงเฟิงเมืองฉี รวมถึงรถจู่โจมอเนกประสงค์แบบ Mountain Cat ในด้านปืนใหญ่ กัมพูชามีปืนใหญ่ตาชนแบบ 66 ขนาด 152 มิลลิเมตรประมาณ 80 กระบอก และปืนใหญ่แบบ 591 ขนาด 130 มิลลิเมตรประมาณ 100 กระบอก เนื่องจากปืนใหญ่เหล่านี้เคลื่อนที่ลำบาก กัมพูชาจึงซื้อปืนใหญ่อัตราชน CH1 จำนวน 30 กระบอกจากจีน ซึ่งสามารถยิงได้ไกลถึง 52 กิโลเมตร ด้วยกระสุนเพิ่มระยะ ปืน CH1 เหล่านี้ถูกส่งไปประจำการหน้าแนวแล้ว กัมพูชายังมีรถยิงจรวดแบบ 81 ขนาด 122 มิลลิเมตรราว 100 กัน เคยใช้ในความขัดแย้งกับไทยในปี 2011 จากนั้นยังจัดหารถยิงจรวดแบบ 90B จำนวน 25 คัน ซึ่งพัฒนาจากรุ่น 81 โดยได้นำมาใช้ในความขัดแย้งล่าสุดแล้ว เพื่อรับมือกับจรวดระยะไกล กัมพูชายังซื้อจรวด PSLO 3 ขนาด 300 มิลลิเมตรจากโนรินโคของจีน ซึ่งถือเป็นอาวุธเชิงกลยุทธ์สำหรับกัมพูชา ที่ไม่มีขีดความสามารถโจมตีระยะไกล แน่นอนว่าไทยและกัมพูชายังใช้อาวุธจากหลายประเทศ อาทิรถถัง M48 M60 และ Scorpion ของอังกฤษ รวมกันมากกว่า 500 คัน รถหุ้มเกราะจากสหรัฐอเมริกา เช่น Stryker M113B 150 รวมกันเกือบ 700 คัน ยังมีรถถังและรถบดทหารราบจากยูเครน แม้อาวุธจีนจะทันสมัยแต่ก็ยังมีจำนวนไม่มากในกองทัพไทย ในความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา คุณอาจเห็นการปะทะกันระหว่างอาวุธจากอเมริกาและโซเวียต จีนกับอเมริกาหรือแม้แต่จีนกับจีนเองในสองฝั่ง เราในฐานะคนนอกไม่ควรใส่อารมณ์กับเรื่องแบบนี้ แค่นั่งดูเหมือนดูละครก็พอ ส่วนเรื่องวักเนอร์กรุ๊ปที่เป็นทหารรับจ้าง เขาได้รับค่าจ้างเป็นดอลลาร์หรือรูเบิลกันแน่ ถ้าใช้รูเบิลและเขาคิดอัตราแลกเปลี่ยนยังไง รัสเซียรบกับยูเครน และวักเนอร์ไปสู้ในคาคีฟรับเงินยังไงกัน
มากันที่คอมเมนต์ท่านแรกครับ กล่าวว่า ฉันจำได้ว่าประเทศไทยได้แลกเปลี่ยนอุปกรณ์เหล่านี้กับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ทำจากข้าวคอมเมนต์ต่อมาครับ ทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีกำลังพลมาก แต่อุปกรณ์ของพวกเขากลับไม่ค่อยดี คอมเมนต์ต่อมาครับ เครื่องยิงจรวด 150 กม. ก็มีบทบาทอันทรงพลังเช่นกัน คอมเมนต์ต่อไปครับ อุตสาหกรรมการทหารคือเส้นทางของจีนในอีก100 ปีข้างหน้า คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยและเวียดนามมีพรมแดนติดกันทางบกหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมรู้สึกว่ากำลังรบประเทศไทยมีความเข้มแข็งมากขึ้นทั้งปริมาณและคุณภาพ คอมเมนต์ต่อไปครับ ดูแค่อุปกรณ์ไทยสามารถเอาชนะเวียดนามได้เลย คอมเมนต์ต่อมาครับ อย่าประมาทประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาแข็งแกร่งมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่แปลกใจที่กัมพูชาไม่สามารถเอาชนะประเทศไทยได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ อย่าประมาทประเทศไทยและเวียดนามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อไปครับ หากอุปกรณ์เหล่านี้ถูกนำมาใช้ในสงคราม มันจะเป็นการทดสอบการรบที่แท้จริง คอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยกับเวียดนามประเทศไหนแข็งแกร่งกว่ากัน แล้วก็มีคอมเมนต์มาให้คำตอบนะครับว่า เมื่อพิจารณาจากลักษณะการรบ หากเป็นการรบเฉพาะพื้นที่ ไทยน่าจะแข็งแกร่งกว่า เพราะอาวุธของไทยมีความก้าวหน้ากว่า หากเป็นการรุกราน เวียดนามจะแข็งแกร่งมากในการรบในป่า คอมเมนต์ต่อไปครับ รีบซื้อกองพลผสมยานเกราะหนักมาเลย ราชาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยแท้ และก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับว่า การสร้างกองพลยานเกราะหนักผสมต้องใช้งบประมาณมากกว่า 20,000 ล้าน คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่มีทางที่ทั้งสองประเทศจะลงไม้ลงมือกันได้ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวชาวกัมพูชา และไฟฟ้า 70% ของกัมพูชามาจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ เหตุผลหลักคือความคุ้มค่าด้านต้นทุนที่สูง เมื่อเทียบกับอาวุธที่ส่งออกจากยุโรปและสหรัฐอเมริกา อาวุธของจีนถือว่าคุ้มค่ามาก คอมเมนต์ต่อไปครับ กัมพูชากรุณากดสั่งซื้อโดยเร็วที่สุด คอมเมนต์ต่อมาครับ อุปกรณ์เหล่านี้ส่วนมากล้าสมัยแล้ว แต่ถือเป็นสิ่งประดิษฐ์ในยุคสงครามต่อต้านญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อไปครับ ทำไมต้องโยนรถถังลงทะเลด้วยล่ะ ขายเป็นเศษเหล็กจะน่าสนใจมากกว่าไหม คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันยังไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงสู้กัน แต่ก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับว่า มีเหมืองแร่หายากในพื้นที่ขัดแย้งที่ถูกค้นพบในรอบ 23 ปี คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยรวยขนาดนั้นเลยหรือ แต่ก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับว่า ประเทศไทยควรเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เว้นสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ จีนขายอาวุธให้พวกเขาเพื่อใช้เป็นอาวุธป้องกันเวียดนาม แต่ไม่ได้คาดหวังว่ากัมพูชาและไทยจะต่อสู้กันเอง คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ไม่ครับ ประเทศไทยใช้อาวุธจากสหรัฐอเมริกา และก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับนะครับว่า กองทัพอากาศเป็นของอเมริกาทั้งหมด กองทัพบกมีอุปกรณ์ของจีนและกองทัพเรือมีเครื่องบิน 071 1 ลำ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์ชาวจีนต่อกำลังรบไทยกับเขมรที่นำอาวุธเข้าจากจีนนะครับ ถ้ามีเรื่องราวไว้เล่าเกี่ยวกับประเทศไทยอีกแอดก็จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ